ก,บบกับสบายดี่พ่อพี่น้องกับสบายดีผมกับพ่อก็นอยนดีที่พี่น้องตอนนี้กับประมาณสองทุ่มสามทุ่มพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ว่าเมื่อนี้กางานของตาจอยกะจบสิน้นไปเทียบร้อยพี่น้องเมื่อเช้านี้เราก็ได้พากันตักบาทให้ตาจอยใส่บาทพ่อพี่น้องเอ้ย และเมื่ออื่นนอาเมื่ออื่นกสิได้ไปส่งถ่วยห้พี่น้องส่งพวกถวัว่วลวาสิ่งของที่ว่าเขาเอามาใส่หนังยืมผิดมากสิได้พากัเณาไปส่งหพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นถ้วยมาจากบ้านลังสีเขียวเรากำลังมาเสกกันว่าเอามาจากจากหน่วยเนาะหรือว่าเอามาจากใบเรื่องกระสีหกนะพี่น้อง อันใดที <t ell> <t ell> <t ell> ่เครื่องเราบพ่อพ่องชอบกิมเยอะมากอ่ะชิคก้มาคิดไสเนาะย่านว่ามันมีตัวหายอันนี้ก็จะเป็นถ้วยน้ำข้าวปุ้นหรือว่าน้ำขนมจีนอีกอันนึ่ง ไปครับคุนแล้วแบมีคนเอาจะหน้าเป็นขบหรือว่า มื่อนี้เพ่นพี่น้องกรับสิบเรื่อีใครมาเพื่อนเนาะเพราะว่ามันกะเสร็จสิ้นเป็นทีเรียบร้อยสำหรับงานแจกข่าวตาจอยบานในกาสีเย็นพี่น้องเอ้ยบางเวงเนาะบางเวอะไรปกติน่ะแต่ตาจอยเพื่อนที่เพื่อน,นันบ๊อสบายมากกรับเดือนก็กลัวพี่น้องแต่มีคนมาบุกขาดซ้ายเนาะแบบว่าเพื่อกะหากระแพงตาจอยแหละ แต่ก่อนตาจอยเป็นเคยเป็นนายบ้านไหมพี่น้องเป็นเป็นายบ้านเนาะเป็นกันไล่ใช่ไหเต๋อเพื่อนพี่น้องเอ้ยการจะมีคนหกักคนแพงเป็นกันไร่ต่อไร่คนปาดลมแห้งอันนี้ สวยก่อนบวกก็ มันนี้บอกควันก็ไปลงิปให้พี่ใน้องเมืองเมืดอมือ้อจ็ต้องกราบขอโทษขอภัยทางด้านนี่ก็สิเป็นยายไย้พี่น้องอามายาตุ๊บมาแรงนอนคนเดียวแล,นนล,แล้วเนาะมาแรงเออภัยมานอนนำอ,อืมปรแหลมานอนเป็นเพื่อนมาพี่น้อง ยาปุกมาเขียเหมา๋งยาบ้าหัวมังอลสดเลยยาขี้ยาเลยนะอุยปนโลละโา้อปดโลึงสาม้อัวเ่อนก็มาเขี้ยมาพี่น้องแต่ว่าสมัยซเมอรนี่บ้านเฮากาสิบบคอยมีเนาะ มีแต่ผู้ชาคนโบราณโบราณเพิ่นตีพเข่าไนะปยืมใครมาเฮ้ยนะี่ขึ้นใหญ่แท้ป้าทุวตีพเข่าใหญ่เงึงเ่อพี่น้องป้าทุวสมัยใหญ่แท้นี่คือสีแพงเราหนุ่มวยเนาะ เพราะว่าเพ่นพี่น้องเอ้ยเอากระสกไหวยันว่ามันเสียเนาะพอมืออื่นบอกควนก็สิได้เอาไปส่งบ้านสีเขียวให้พี่น้องอันนี้กรครบแล้วก็เอากระสิไปสองใส่หนีเพลินแล้วพี่ร้องเพราะว่าบอกควนจะไปเอาเงินของมาแล้วคของมางานตาจอยกับเราเื่นปู่บอยพใหนพี่น้องเอ้ย ลายเฮงมาพี่น้องมื่ออื่นพ่อยพี่น้องมืออนกะสิถึงมื่อวันพูดแด้วนองมวยเนาะวันพูดพ่อยพี่น้องเขาก็จะเล่าว่าคิมน้อยไปสีดยาเนาะเพราะว่ามืดงาเสียตาจอยกะเกิดเหตุการณ์เพราะขดขีดพ่อยพี่น้อง หมามันมนั่นกัดกันมาพี่น้องเอ้ยกัดกันแะ้วกันมาตำลูกไสเ้เฮาหามล่ม2องซัมผีโอ้ยพี่น้องเอ้ยแถวแขนก็นมีต่เล็บเล็กหน่อยกำลังเฟืนกะดื้อแนมนพี่น้อง สำหรับงานเฮาก็โอ้โเราเลยมีโลทานเนาะมีทั้งไอไอติมข้าวปุ้นแล้วก็ยำจะไ้ก็ขอบรคุณหลายๆเด้อ,อที่ว่าเมตตาครอบครัวองหมอมวัา จา,จานก็มาจากผูเบตีน้องมวยอันนี้สิเป็นของเจ้าเองนะนี่เนะาะกำลังเสกพี่น้องจานสี่สิบเอ็ดใบจาน41บเอใบจานขอบุญดูจานขนมจีนนั่นแหละ ก็เสิเหตุเป็น,หนแหลบแหลบและซิบแหลบและซิบมันจังบอนหลงกันน้องชายกิดข่าวแล,ล้วน้องมวยห

เมืเ่อนี่โลบดึกแปคล้ายๆพ้นฉีดตก <c oughs> เอาอะไรไปพี่น้องบอกคนเกษร่าพี่ลาน้องมาทีเพียงท่าน,น,นี้จะได้กัขอฝากพี่พักน้องเข้ามากดไล่ก็แซ์ก็ติดตาม ซองบอกคนมันหน้าพ่อกันโอกาหนณาเด้อสบายดี